สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยกับผมต้องภานุวัฒน์นะครับ ในคลิปนี้ไปจัดหนักจัดเต็ม หลังเกมที่คาวาซากิฟรอนตาเล่นะครับ เปิดโทโดโรกิสเตเดียม เจอกับซานเฟรเซ่ฮิโรชิมาเชื่อว่าแฟนบอลชาวไทยน่าจะได้ดูถ่ายทอดสดผ่านทาง Facebook และก็ YouTube ของสยามสปอร์ตนะครับมาพูดถึงเกมนี้กันเลยนะครับ เป็นฟรอนตาเล่ที่ต้องบอกว่าโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ เอาชนะซานเฟรเซ่ฮิโรชิมาไปอย่างขาดลอย สี่ ประตูต่อศูนย์นะครับ ซึ่งเกมนี้ก่อนเกมจะเริ่มขึ้นเนี่ยพี่เจชนาธิปสงกระสินนะครับ กลับมามีชื่ออยู่ใน squad ทีมฟรอนตาเล่อีกครั้งนะครับ หลังจากไร้ชื่อ สาม เกมติดต่อกัน แต่ก็กลับมาในครั้งนี้ออกสตาร์ทด้วยการเป็นตัวสำรองนะครับ ขณะที่ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของทางฝั่งคาวาซากิฟรอนตาเล่ที่โทรุโอนิกิจัดลงไปเนี่ยก็จัดผู้เล่นชุดใหญ่ลงเล่นนะครับ ประตูก็จองซองระยองแนวรับก็มีมิกิยามาเนะทางฝั่งขวาคู่เซนเตอร์นะครับ เป็นโชโกะทานิกุจิ จับคู่กับเจเซล แบ็กซ้ายนี่เซอร์ไพรส์สุด เพราะว่าซาสกิกลับมาเป็นตัวจริงอีกครั้ง หลังจากที่หลุดจากทีมไปนานนะครับ ก็ลงมาแทนที่ของคุรุมายะ แล้วก็ทางฝั่งของโนบริซาโตะนะครับแดนกลางก็ใช้เป็นชุดเดิมคือชัวสมิธแล้วก็มีวากิซากะรวมไปถึงในส่วนของเคนโตะทาจิบานาดะนะครับ แนวรุกมีเอียนางะ มาซินโย แล้วก็เคชิเนนนะครับ ส่วนทางฝั่งซานเฟรเซ่ฮิโรชิมาเนี่ย อย่างที่บอกนะครับว่า ผลงานดีอย่างมาก แปด เกมแล้วที่พวกเขาไม่แพ้ใครในลีกชนะรวดมา ห้า เกมติดต่อกันนะครับ มิเชลสกิปเบ้ก็จัดทัพ มีการ rotation นักเตะเพราะเจอโปรแกรมถี่นะครับ วันนี้ได้เห็นดักลาสเวล่าลงมา เอเซเกลลงมานะครับ รวมถึงคาชิวะ ยาชิมะ แล้วก็มีโชซาสกินะครับ ซึ่งตัวจริงของเขาอย่างโมริชิมะกับมิสตาเนี่ยออกสตาร์ทด้วยการเป็นตัวสำรองเช่นเดียวกับเบนคาลิฟา ซึ่งสกิปเบ้ก็มุ่งมั่นตั้งใจนึกว่าจะเอาอยู่นะครับ แต่ปรากฏว่าวันนี้ฟอนตาเล่ภายใต้การทำทีมของโทรุโอนิกิต้องบอกว่าเล่นได้ยอดเยี่ยมอย่างมากนะครับ โดยเฉพาะเกมรุกโอ้โห คือในช่วง สิบ นาทีแรกเนี่ยอาจจะยังเข้าสู่เกมช้าไปหน่อย แต่พอฟอนตาเล่เริ่มครองบอลได้ เริ่มหาวิธีเจาะได้เนี่ยฮิโรชิมาสู้ไม่ได้นะครับ โดยเฉพาะเจาะทางฝั่งที่มาซินโยเนี่ยลากเลื้อยเข้าไป ต้องบอกว่าโอ้โหซูมิโยชิที่เป็นกองหลังของฮิโรชิมาเนี่ยเอาไม่อยู่ครับ พอเจอมาซินโยลากมาซินโยพาทัวร์เรียบร้อยเลยนะครับ แล้วก็เป็นที่มาที่ทำให้เสียประตูนะครับ โอ้โห ต้องบอกว่าจังหวะยิงของเอียนากะก็คมด้วย ลูกแรกทำสวยนะครับ เป็นมาซินโยให้ซาสกิ ซาสกิเปียปาดมาแล้วก็เป็นเอียนากะยิงเข้าไป หนึ่งศูนย์ จากนั้นในครึ่งหลังเนี่ยโอนิกิต้องบอกว่าวางแท็กติกมาสู้กับฮิโรชิมาได้ดีกว่าหลายๆเกมนะครับ โดยเฉพาะเกมรุกที่ขึงใส่ฮิโรชิมาอยู่หมัดเลย แล้วก็ได้ประตูครับ โอ้โห วากิซากะ ต้องบอกว่าจังหวะ turn บอลเนี่ยเนียนมากยิงเข้าไป แล้วก็มาได้จุดโทษนะครับเคชีเนนแล้วก็บวกลูกที่สี่ลูกนี้อากิโรเอียนากะเหมาสองครับกดไซก้อยดูเท้าซ้ายคือเกมลุกของฟอนตาเล่วันนี้ไหลลื่นมากครับจังหวะทำชิ่ง หนึ่งสอง จ่ายไปจ่ายมาคือผมต้องพูดอย่างนี้แล้วกันว่าฟอนตาเล่ปีนี้ปัญหาของพวกเขาเนี่ย การเจอกับทีมใหญ่ด้วยกันเนี่ยไม่ใช่ปัญหาพวกเขามักจะเก็บได้หมดเวลาเล่นที่โทโดโรกิเนี่ยเจอทางฝั่งของ เอฟ ซี โตเกียวมารินอสคาชิมะหรือแม้กระทั่งฮิโรชิมาที่ฟอร์มดีๆเนี่ยคือฟอนตาเล่ไม่พลาดหรอกเพราะฟอนตาเล่ชอบเจอทีมใหญ่ด้วยกันนะครับแต่ฟอนตาเล่ปัญหาของเขาคือการเจอทีมค่อนล่างตารางทีมที่วิ่งสู้อย่างโชนันซางันอะไรพวกนี้เวลาไปเยือนนะเพราะฉะนั้นเนี่ย พอมาเจอแบบนี้ฟอนตาเล่เข้าทางเลยครับเล่นง่ายเคาะบอลกันเนียนตาส่วนฮิโรชิมาก็ เอาไม่อยู่ครับวันนี้ก็แสดงเห็นว่ามาตรฐานของฟอนตาเล่ยังคงลุ้นแชมป์เจลีกได้การที่ได้สามแต้มเกมเนี่ยโอกาสที่จะลุ้นป้องกันแชมป์เจลีกยังคงมีอยู่ยังคงไล่บี้กับมารินอสมันนะครับซึ่งยังเหลือโปรแกรม นัดตกค้างแล้วก็เล่นก่อนฟีฟ่าเดย์อีกสองเกมไปเยือนหมดเลยนะครับฟอนตาเล่เนี่ยไปเยือนทางฝั่งของนาโกย่าต่อด้วยเยือนเลโซนะครับก็ถือว่าเป็นโปรแกรมที่หนักแต่ก็ฟอนตาเล่อย่างที่ผมบอกว่าเวลาเจอทีมใหญ่เขาไม่กลัวหรอกเขาจะกลัวทีมเล็กปีนี้ก็รอดูแล้วกันส่วนพี่เจชนาธิปวันนี้กลับมามีชื่อแต่ทว่าโอนิกิโอ้โหวันนี้ต้องบอกว่าใจแข็งสุดๆนะครับกว่าจะส่งพี่เจลงมาก็นู่นเลยช่วงทดเจ็บนาทีที่เก้าสิบบวกสองซึ่งส่งลงมาเวลาแบบนี้เนี่ยแทบจะทำอะไรไม่ได้เลยแน่นอนเพราะเวลามันน้อยมากนะครับก็โอ้ก็ถือว่า พี่เจกลับมาแต่ได้ลงน้อยไปหน่อยก็เสียดายซึ่งแฟนบอลชาวไทยก็เสียดายนะครับวันนี้รอดูพี่เจแต่ก็ต้องสู้ต่อไปเพราะว่าฟอนตาเล่ตอนนี้ทีมกำลังค่อนข้างลงตัวแต่ผมมองว่าการกลับมามีชื่ออยู่ใน squad ทีมได้ก็ถือว่า เป็นทิศทางที่ดีขึ้นคราวนี้อยู่ที่โอกาสลงสนามแต่วันนี้เนี่ยโอนิกิโอ้โหทำแฟนบอลชาวไทยค่อนข้างซึมเศร้าแล้วก็ เซ็งเหมือนกันนะที่ส่งพี่เจลงไปแค่สองนาทีอ่ะบอลมันขาด สี่ศูนย์ แล้วน่าจะมีโอกาสส่งลงสักสิบนาทีสุดท้ายหรือห้านาทีก็ยังดีนี่ส่งลงไปในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนะครับก็แต่ก็ทีมชนะพี่เจก็ได้ลุ้นแชมป์กับฟอนตาเล่ต่อครับสถิติ เกมนี้เนี่ยฟอนตาเล่ดูดีกว่าครับจ่ายบอลเนี่ยห้าร้อยเก้าสิบเก้าครั้งเลย แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะความแม่นยำแล้วก็โอกาสยิงสิบห้าครั้งอ่ะตรงกรอบสิบสองครั้งนะฟอนตาเล่เกมนี้ส่วนฮิโรชิมานี่สู้ไม่ได้เลยโอกาสยิงเจ็ดครั้งตรงกรอบสี่ครั้งจ่ายบอลไปสี่ร้อยเจ็ดครั้งแล้วกันก็เป็นเกมที่ฟอนตาเล่ดูดีกว่าจริงแล้วก็ให้กำลังใจพี่เจชนาธิปนะครับเขายังคงสู้ต่อแน่นอนก็หวังว่าไอ้สองเกมเยือนหลังจากนี้เนี่ยก็น่าจะมีโอกาสกลับมาอยู่ใน squad และได้ลงเล่นมากขึ้นแล้วกันแต่เกมนี้เชื่อว่าแฟนบอลชาวไทยคงจะ คงจะ น่าจะเซ็งอ่ะที่ได้เห็นพี่เจลงแค่สองนาทีอ่ะแต่ก็แต่ก็ทีมชนะแล้วก็พี่เจก็อย่างที่บอกว่าก็ต้องสู้ต่อไปนะครับโอนิกินี่โอ้โหใจคอต้องบอกว่าแข็งสุดๆนี่ครับให้ลงสักสิบนาทีไม่ได้นะอ่ะเพื่อนๆคิดเห็นยังไงคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยครับหลังเกมที่ฟรอนตาเล่เจอกับทางฝั่งของ นี่ครับซานเฟรเซ่ฮิโรชิมาชนะและได้ลุ้นแชมป์ต่อคลิปนี้มาพูดคุยหลังเกมกันสั้นๆนะครับก็ฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับ Channel ต้องซุยกันด้วยนะครับคลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ